สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์ได้ สามสิบห้า สัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้ไปพบคุณหมอตามนัดมานะคะ ก็ได้อัลตร้าซาวด์ดูลูกนะคะ ตอนนี้น้ำหนักของลูกนะคะ จาก เมื่อ สาม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขาหนักอยู่ที่ สองพันยี่สิบสอง กรัม พอมาวันนี้นะคะ ก็ตัวโตขึ้นกลายเป็น สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กรัมนะคะ ก็ตัวโตขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณหมอบอกว่า น้ำหนักดีมากนะคะ แล้วก็ ดิ้นเก่งมากๆเลยนะคะ คือตอนที่คุณหมอซาวดูเนี่ย เขาก็ดิ้นหนีเครื่องมือของคุณหมอตลอดเลยนะคะ วันนี้วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ดูรกดูน้ำคร่ำก็ปกติดีทุกอย่างนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะ โบได้รับการตรวจเชื้อโรคที่สำคัญมากๆ ชื่อว่า Group B Streptococcus นะคะ ซึ่งมันเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในช่องคลอด แล้วก็รูทวารของผู้หญิงนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าเรามีเชื้อตัวนี้อยู่เนี่ย ตัวคุณแม่เองเนี่ยไม่เป็นอันตรายอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันจะอันตรายร้ายแรงมากๆกับลูกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องตรวจหาเชื้อนี้ ก่อนที่จะทำการผ่าคลอดนะคะ ถ้าสมมุติว่า พบว่าเรามีเชื้อนี้อยู่เนี่ย ก็จะต้องมีการให้ยาก่อนที่จะทำการผ่าคลอดนะคะ วิธีการก็คือคุณหมอเขาก็ใช้เครื่องมือเนี่ยมาเขี่ยเบาๆที่บริเวณช่องคลอดแล้วก็รูทวารของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปตรวจเชื้อ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาแจ้งผลนะคะว่าตกลงเรามีเชื้ออันนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทุกคนโบไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่ ก็คือกะว่าจะเป็นการเที่ยวก่อนที่เราจะคลอดน้องนะคะ แล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งที่เราเดินดูกิจกรรมในโรงแรมนะคะ แล้วเดินเยอะเกินไปอะค่ะ จนโบรู้สึกหน่วงท้องมากๆเลยนะคะ จนต้อง ขอให้ ทางเจ้าหน้าที่ในโรงแรมเขาช่วยหาเก้าอี้มาให้นั่งนะคะ คือนั่งพักอยู่ นานมากๆเลยกว่าที่จะรู้สึกดีขึ้น ตอนนั้นก็คือรู้สึกกลัวเลยนะคะ ว่าลูกจะเป็นอะไรไหม เราจะคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่านะคะ พอนั่งพักแล้วก็กลับมาพักต่อที่ห้องนะคะ อาการหน่วงท้องก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยได้เล่าให้คุณหมอฟังด้วยนะคะ คุณหมอเขาก็เลยใช้เครื่องมืออัลตร้าซาวด์นะคะ มาช่วยวัดขนาดของปากมดลูกให้นะคะ โดยการใช้เครื่องมือเนี่ยใส่เข้าไปตรงบริเวณช่องคลอดนะคะ ใส่เข้าไปตื้นๆนะคะ ในจอแสดงผลเนี่ยคือเห็นหัวของลูกขยับด้วยนะคะ ก็วัดขนาดปากมดลูกดูแล้ว คุณหมอบอกว่ายังโอเคอยู่นะคะ ก็คือไม่มีภาวะที่จะคลอดก่อนกำหนดนะคะ คือภายในสองสัปดาห์นี้น้องเนี่ยจะยังไม่คลอดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนัดรอบหน้าเดี๋ยวคุณหมอก็จะมาวัดดูให้อีกทีนึงด้วยคุณหมอบอกว่าการผ่าคลอดเด็กทางที่ดีเนี่ยก็คืออยากจะให้น้องอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ให้ถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า สัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าผ่าคลอดออกมาเร็วเกินไปนะคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยตัวทารกเนี่ยคือยังมีระบบการหายใจได้ไม่สมบูรณ์เต็มที่นะคะทำให้ตอนที่ผ่าเขาออกมาแล้วเนี่ยเขาเกิดปัญหาเกี่ยวกับการหายใจนะคะ ก็คือต้องพาเขาไปอยู่ในตู้แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามีภาวะนี้เนี่ย จริงๆเด็กอยู่ในตู้ไม่นานก็หายเป็นปกตินะคะ แต่ว่าคนเป็นพ่อคุณแม่ก็ย่อมจะกังวลอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้โบเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ประคับประคองให้น้องเนี่ย สามารถที่จะอยู่ในท้องของเราไปได้ถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า สัปดาห์นะคะ ก็จะดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าก็ต้องไปพบคุณหมออีกทีนึง ตอนนั้นเนี่ยก็จะได้อายุครรภ์อยู่ที่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ดูกันอีกทีนะคะว่าจะไหวหรือเปล่านะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องมือวัดอัตราการเต้นของหัวใจลูกด้วยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยว คลิปหน้า ไปหาคุณหมอกลับมาแล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะคะ ถ้ายังไงเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย